สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English วันนี้ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ วันนี้หัวข้อที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ขอตั้งหัวข้อว่าว่าด้วยเรื่อง Meta นะคะ META นะคะ Meta นะคะ topic something about Meta ก็คิดว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายท่านก็คงได้ทราบข่าวนะคะ เกี่ยวกับ การเปลี่ยนชื่อบริษัทนะคะ จากบริษัท Facebook เป็นบริษัท Meta นะคะ ก็เป็นการแถลงการของ ผู้บริหารบริษัทเองนะคะ ก็คือคุณ Mark Zuckerberg นะคะ ก็เมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วนะคะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็ได้มาแถลงการนะคะว่าจะเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Facebook นะคะให้เป็น Meta Meta ก็สะกดว่า META นะคะ แต่ก็ยังคงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะด้วยชื่อเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook WhatsApp นะคะ Instagram นะคะหรือว่าMessenger อย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้วันนี้ที่อยากจะนำเสนอขอนำเสนอใน มุมมองของนักภาษาละกันนะคะว่า Meta เนี่ยให้ความหมายว่าอย่างไรนะคะแล้วก็ มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องของภาษานะคะก็อยากจะพูดถึงโลโก้นิดนึงนะคะ โลโก้ของบริษัทนะคะก็เปลี่ยนจากสัญลักษณ์กดไลค์นะคะมาเป็นสัญลักษณ์คล้ายเครื่องหมาย Infinity นะคะ เป็นสีฟ้านะคะซึ่งคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองนะคะก็ได้กล่าวว่านะคะเครื่องหมาย Infinity เนี่ยนะคะก็มีลักษณะคล้ายกับตัว M นะคะของคำว่า Meta แล้วก็ความหมายของ Infinity นะคะ ที่แปลว่าไม่สิ้นสุดนะคะมันก็สะท้อนพันธกิจของบริษัท Meta เองนะคะ ขอยกคำพูดของ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กมานะคะว่า โลโก้ Infinity นะคะตรงนี้ก็หมายถึง there is always more to build นะคะก็คือว่า มีอะไรใหม่ๆนะคะอีกมากมายให้เราได้สร้างต่อไปไม่สิ้นสุดนั่นเองนะคะก็ถือว่าสัญลักษณ์นะคะมีความหมายแล้วก็มาดูคำว่า Meta เองนะคะก็มีความหมายมากทีเดียวนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า Meta คำนี้นะคะสื่อความหมายอะไรได้บ้างนะคะMeta เองเนี่ยปรากฏในคำจำนวนหนึ่งในภาษาอังกฤษนะคะแต่ก็ไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ สามารถใช้เป็นคำของตัวมันเองนะคะคือเป็น word นะคะคือไม่ได้อยู่ในฐานะของ prefix นะคะอันนี้พอใช้เป็น word ก็จะแปลว่า self นะคะก็คือตัวเองตนเองนะคะหรือว่ากลุ่มตัวเองประเภทของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรืออาจจะเอา Meta นะคะไปใช้เป็น prefix ก็ได้นะคะหมายถึงว่าเอาไปแปะกับคำอีกคำหนึ่งนะคะเช่น meta communication นะคะ meta analysis นะคะหรือว่า meta language meta linguistics นะคะ metaphysics อย่างนี้เป็นต้นนะคะเวลา meta เป็น prefix เองเนี่ยก็สามารถแปลออกมาได้หลายอย่างนะคะ ทีนี้มาพูดถึงคำว่า Meta ตามที่คุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะคะได้กล่าวไว้นะคะก็มีพูดถึงคำอยู่สองคำนะคะก็คือคำว่า Meta แล้วก็ Metaverse นะคะMeta เองเนี่ยนะคะ มาร์คซักเคอร์เบิร์กบอกว่านะคะตัวเขาเองก็เคยเรียนวิชา คลาสสิกนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้นะคะเขาก็คุ้นเคยดีนะคะเพราะว่าคำนี้มาจากภาษากรีกนะคะที่แปลว่า beyond นะคะ beyond ก็ให้ความหมายว่ามันเหนือมันเกินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น beyond the limit อันนี้ก็คือ ข้ามขีดจำกัดนะคะ beyond boundaries นะคะเกิน ขอบเขตนะคะก็คือไร้เรียกว่าอะไรไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้นะคะ beyond remedy นะคะเกินเยียวยาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากปากของคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กเองเขาใช้ Meta ในความหมายว่า beyond นะคะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่เขาได้พูดถึงนะคะก็คือคำว่า Metaverse นะคะเพราะว่าโลโก้ตรงนี้นะคะที่เป็นสัญลักษณ์ Infinity เนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็น symbol นะคะของ infinite นะคะ horizons in the metaverse นะคะ infinite horizons in the metaverse นะคะก็ให้ความหมายว่าเป็นจักรวาลเหนือจักรวาลนะคะที่ไร้พรมแดนระหว่างกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ เป็นสองคำที่เกี่ยวโยงกันนะคะแล้วก็ มาจากคำพูดของคุณซักเคอร์เบิร์กเองนะคะแล้วเพื่ออธิบายที่มาของชื่อใหม่ของบริษัท Facebook นะคะ ทีนี้มาดูตัวคำศัพท์นะคะคำว่า Metaverse เนี่ยนะคะ M E T A V E R S E นี่มาจากไหนนะคะ คำนี้นะคะผู้ที่คิดค้นนะคะ invented นะคะหรือว่า coined นะคะ C O I N เนี่ยเป็นกริยานะคะแปลว่า ประดิษฐ์คำนะคะผู้ที่ประดิษฐ์คำนี้ขึ้นมาก็คือนะคะ Neal Stephenson นะคะซึ่งเป็นผู้ประพันธ์นวนิยายแนววิทยาศาสตร์นะคะ นวนิยายแนววิทยาศาสตร์นี้ก็คือ science fiction นะคะ ก็ ในเรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่า Snow Crash นะคะ เรื่องนี้เขียนขึ้นนะคะในปีคศ 1992 แล้วมีการใช้คำว่า Metaverse ขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องราวที่พูดถึงโลกเสมือนจริงนะคะ โลกเสมือนจริงนี่เราใช้คำว่า virtual reality นะคะ virtual reality นะคะ reality ก็คือความเป็นจริงนะคะ virtual นะคะ virtual เนี่ย สะท้อนถึงการใช้พวกเทคโนโลยีนะคะ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตนะคะ สร้างนะคะสถานการณ์หรือว่าตัวตนบุคคลหรือสิ่งต่างๆ ให้เหมือนกับสิ่งที่มีอยู่จริงนะคะ เพราะฉะนั้น virtual reality ก็หมายถึงโลกเสมือนจริงนะคะ ในเนื้อเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนะคะโลกที่ผสมผสานโลกเสมือนจริงนะคะกับโลกที่สร้างจากอินเทอร์เน็ตจากคอมพิวเตอร์นะคะกับโลกที่อยู่ในความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า Metaverse เนี่ยนะคะซึ่งปรากฏครั้งแรกเนี่ยในปี 1992 นะคะจึงเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นคำใหม่ในปัจจุบันนะคะไม่ได้ถือเป็น coinage นะคะไม่ได้ถือเป็นคำใหม่ ก็เพราะว่ามันมีอายุยืนยาวมานานแล้วค่ะก็ 29 ปีถ้านับจาก เรื่อง Snow Crash ในครั้งนั้นในปี 1992 นะคะ ทีนี้คำว่า Metaverse เองเนี่ยจริงๆมันก็นะคะเกิดจากการเรียกว่าสนธินะคะ blending นะคะมาจากสองคำนะคะก็คือ Meta นะคะกับ Universe นะคะ สำหรับโครงสร้างภายในของ Metaverse นะคะเราก็มาดูกันสักนิดนึงนะคะในมุมมองของนักภาษานะคะ Metaverse เองเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่2ส่วนนะคะก็คือ Meta แล้วก็ Universe นะคะ Meta นะคะจริงๆตรงนี้ก็คือ prefix นะคะที่ให้ความหมายว่า beyond ที่ได้กล่าวไปนะคะส่วน Universe นะคะคนไทยรู้จักกันดีค่ะนะคะที่เราเรียกว่าจักรวาลนะคะอย่างเช่น Miss Universe นะคะนางงามจักรวาลนะคะหรืออย่างเช่น University นะคะคำว่ามหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะคะก็มาจากตัว รากภายในนะคะก็คือ Universe จักรวาลนะคะ ทีนี้ Universe จักรวาลเองเนี่ยนะคะก็จริงๆประกอบด้วย2หน่วยนะคะก็คือ Uni ที่แปลว่า1เดียวนะคะหรือว่า one นะคะเราอาจจะเจอส่วนนี้ในคำอื่นๆนะคะอย่างเช่น uniform นะคะเครื่องแบบนะคะก็คือทุกคนใส่แบบเดียวกันหมดนะคะ ทีนี้บวกอีกส่วนหนึ่งก็คือ verse นะคะ verse ค่ะ verse นะคะ ถ้าเราอยู่ในแวดวงวรรณคดีวรรณกรรมนะคะคำนี้ก็จะเจอบ่อยนะคะ หมายถึงคำกลอนนะคะ แต่ถ้าไปเจอ verse นะคะในคำอื่นๆ เช่น conversion นะคะ หรือ convert นะคะ verse ตัวนี้มาจากรากศัพท์ vert นะคะ ที่แปลว่า turn นะคะ ก็คือกลายเป็นนะคะ เพราะฉะนั้น universe เนี่ยหมายถึงว่าเรา becoming one นะคะก็คือเรากลายเป็นหนึ่งเดียวนะคะสรุปแล้วรวมกันนะคะ Meta Universe จึงให้ความหมายที่ชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ ก็คือ Beyond Universe นะคะ เหนือจักรวาลนะคะ ทีนี้มาสรุปกันนะคะที่มาของคำว่า Meta บริษัทใหม่ของคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยนะคะ สรุปแล้วดั้งเดิมก็มาจาก Meta Universe นะคะ แล้วก็ Meta Universe มีการตัด Uni ออกไปนะคะ เหลือ Metaverse นะคะ กระบวนการนี้เราเรียกว่า blending ค่ะนะคะ ก็จะคล้ายๆกับคำสนธิในภาษาไทยนะคะ ตัดบางส่วนออกแล้วก็เอาส่วนที่เหลือมารวมกันนะคะ และจาก Metaverse นะคะ เราก็ตัด verse ออกนะคะ ก็เหลือ Meta ตรงนี้ กระบวนการตรงนี้เราเรียกว่า clipping นะคะ ก็คือตัดบางส่วนออกไป ตัดคำให้สั้นลงนะคะ ค่ะ นั่นก็เป็นที่มานะคะของชื่อบริษัทใหม่นะคะของ Facebook สรุปแล้วนะคะ Meta ก็คือ Beyond นั่นเองนะคะ แล้วก็มีนัยยะก็คือ Beyond Universe นั่นเองนะคะล้ำไปกว่าจักรวาลนะคะ จริงๆ เนี่ย Meta เองนะคะ มีหลายความหมายนะคะ ลองมาดูว่ามันมีความหมายอะไรได้บ้างนะคะ ความหมายแรกเลยนะคะ Meta เนี่ยใช้เป็น word นะคะ ก็คือใช้ตามลำพังตัวมันเองเนี่ย มันก็จะเป็น adjective นะคะพูดถึงตัวเองหรือพูดถึงประเภทเดียวกันนะคะ adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะใช้วางหน้านามหรือว่าใช้ตามหลัง verb to be นะคะ ยกตัวอย่างนะคะนี่มาจากในพจนานุกรม Cambridge นะคะ It's a meta joke นะคะ It's sort of a joke about jokes นะคะ It's a meta joke นะมันเป็นเรื่องตลกนะคะที่เป็นแบบ meta เป็นยังไงนะคะ ความหมายก็อยู่ในประโยคหลังนะคะ a joke about jokes นะคะ ก็เป็นเรื่องตลกที่เกี่ยวกับเรื่องตลกนะคะ เพราะฉะนั้น meta ให้ความหมายว่า self นะคะ พูดถึงตัวของมันเองนะคะ ต่อไปนะคะ Meta อยู่ในสถานะของ prefix นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสถานะของ word นะคะ หมายความว่าจะต้องไปแปะหน้ารากศัพท์ หรือว่าส่วนของคำนะคะ เพื่อให้ตัวเองอยู่ได้แล้วก็มีความหมายออกมาอย่างชัดเจนนะคะ Meta ที่เป็น prefix เนี่ยนะคะก็เหมือนอย่างคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กบอกนะคะมีต้นกำเนิดมาจากภาษากรีกนะคะมีความหมายอยู่ 3 อย่างค่ะนะคะความหมายที่ 1 คือ after หรือ behind นะคะหรือ among หรือ between นะคะสรุปแล้วแปลความว่านะคะแปลว่าตามหรือท่ามกลางหรือว่าระหว่างนะคะความหมายที่ 2 ก็คือ changed หรือว่า altered นะคะก็คือเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะความหมายที่ 3 ก็คือ higher หรือว่า beyond นะคะหรือบางที่ก็ให้ความหมายว่า transcend ด้วยนะคะก็คือแปลว่าเหนือหรือแปลว่าเกินนะคะจะเห็นว่าบริษัทของคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่นะคะใช้ในความหมายที่ 3 นะคะ beyond นะคะทีนี้ลองมาดูนะคะว่า Meta 3 ความหมายนี้ไปปรากฏนะคะในคำไหนบ้างและในศาสตร์ต่างๆนะศาสตร์ใดบ้างนะคะอย่างเช่นนะคะความหมาย beyond higher นะคะนอกจากเป็นชื่อบริษัทของคุณมาร์คแล้วนะคะก็อาจจะเจอนะคะในคำอื่นเช่น Meta analysis นะคะอันนี้ก็ใช้ในแวดวงวิจัยนะคะก็หมายถึงการวิเคราะห์ผลงานวิจัยของคนอื่นที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้วที่เขาวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเรามาวิเคราะห์ต่อนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการวิเคราะห์ที่เหนือการวิเคราะห์เข้าไปอีกนะคะหรือว่า Meta language นะคะอันนี้ในแวดวงภาษาศาสตร์นะก็จะเจอคำนี้นะคะหมายถึงระบบภาษานะที่จริงๆมันเป็นนามธรรมนะคะเอาไว้ใช้อธิบายหลักภาษาของแต่ละภาษาได้นะคะถัดมา Meta ที่แปลว่า changed นะคะหรือว่า altered นะคะเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะพบในคำว่า metabolism นะคะ metabolism นะคะก็ใช้ในแวดวงสรีรศาสตร์นะคะก็หมายถึงการเผาผลาญอาหารนะคะแวดวงทางการแพทย์การอนามัยต่างๆนะคะการเผาผลาญอาหารนะคะมัน change ยังไงก็คือเปลี่ยนแปลงนะคะหรือเผาผลาญอาหารให้เป็นพลังงานนะคะสุดท้าย Meta นะคะในความหมายว่า after นะคะก็อย่างเช่นคำว่า metaphysics นะคะ metaphysics นะคะอันนี้คนนึกว่าเกี่ยวกับฟิสิกส์ไฟฟ้านะคะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะอันนี้ใช้ในแวดวงปรัชญานะคะหมายถึงการศึกษาแก่นแท้ของสรรพสิ่งนะคะศึกษาถึงต้นกำเนิดนะคะว่าสิ่งแต่ละสิ่งมาจากไหนนะคะรวมทั้งสิ่งที่เป็นนามธรรมนะคะอย่างเช่น what is love อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะจริงๆตรงนี้มาจากปรัชญากรีกนะคะที่พูดไว้ว่านะคะ ta meta ta physica นะคะก็หมายถึง the works after the physics นะคะเพราะฉะนั้น meta ตรงนี้หมายถึง after นะคะก็คือศึกษาตามหลังหมายถึงว่าอะไรดูว่าสรรพสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยมันมีแก่นแท้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ จะเห็น Meta นะคะ ในที่ต่างๆ ตอนนี้หลายคนก็คงจะได้พูดถึง Meta นะคะบ่อยมากขึ้นหลังจากที่ Facebook ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นแบบนี้นะคะ ฝรั่งก็อ่านว่า Meta นะคะ ถ้า American ก็อาจจะ มามีการปรับเสียงเป็น Meta อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวคนไทยก็อาจจะออกได้หลากหลายนะคะ อาจจะเป็นเมตตา เมทานะคะ หรือว่าเมตตาอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ ก็ภาษามันก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เมื่อมีการถูกยืมมานะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะคะ เกี่ยวกับ Meta นะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้เกร็ดความรู้นะคะ เอาไว้ฟังเล่นๆเพลินๆ แล้วก็ได้ประโยชน์ไปในตัวนะคะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตรก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ จะกลับมาพบกันทางวิทยุแบบนี้นะคะ ทุกวันพุธที่ 1 และพุธที่ 3 ของเดือนค่ะ แต่ถ้าพลาดจากตรงนี้ก็ ติดตามนะคะทาง YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า NURADIO นะคะ ในนั้นก็จะมีรายการมากมายให้ท่านได้ฟังย้อนหลังนะคะ
วันนี้ดิฉันเสาวภาคย์ กัลยาณมิตร จากภาควิชาภาษาอังกฤษ ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ